เมื่อท่านพระอาจารย์ชยสาโร ท่านได้ให้โอวาทคำสอนที่เป็นสัจธรรมและก็ชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ใคร่ในการประพฤติปฏิบัติธรรม อันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตและจิตวิญญาณของตนไม่น้อย แต่ชื่นชมอยู่อย่างหนึ่งนะ พระฝรั่งเนี่ย ที่จะมามีบทบาทในบ้านเราเมืองเราเนี่ย ก็หาได้ยาก พระคุณเจ้า อุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ควรที่จะเอาเป็นแบบอย่างของพระอริยสงฆ์รูปนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมชื่นชมชื่นชอบของพุทธบริษัท ทั่วโลกก็ว่าได้ นอกจากจะเป็นศิษย์ของหลวงปู่ชาสุภัทโทแล้วเนี่ย ท่านก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาที่มีบทบาทในการแสดงธรรมเผยแผ่ธรรมอย่างน่ามหัศจรรย์เกี่ยวกับคำเทศน์คำสอนที่เป็นพระธรรมจริงพระธรรมแท้ และท่านพูดไว้ชัดเจนว่าคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยเหมือนยารักษาโรค หรือเครื่องมือมีไว้ใช้ไม่ใช่มีไว้กราบไหว้เฉยๆ แค่ประโยคเดียววลีเดียวคำเดียว ก็สะท้อนไปถึงหัวอกของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว จึงนำมาตีแผ่ แล้วก็กราบอนุโมทนาท่านพระอาจารย์ชยสาโรไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ